โอ้ยเฮียไม่ได้ครับ
นะ โอ้
โอ้ โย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 ลดเสียงก่อนเลย
ได้ยินเสียง
เฮ้ยเก
ยินใจ
มมันน่ารักเกมมันน่ารัก
แค่ตายก็ไม่ได้ยินเสียง กีไปเลยกีไปเลย
อย่า อย่าไปเชื่อสิ่งที่เรามองเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
เออ
<laughs> ที่ผมน้ำฟอนสเตอร์วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Spooky Jumpscare Mansion เรา
โอ้อย่าไปกลัวครับ
ใช่อย่าไปกลัวครับมันไม่ใช่เกมผีครับมันเป็นเกมน่ารักน่ารักเนาะเพราะงั้นแล้วเราจะกด
ใช่ น่ารักน่ารักสดใส
New Game ไปเลยครับท่านผู้ชม การ control ของเกมนี้จะเป็นการอธิบายแบบปกตินะจะเป็น
ใช่หรอ
Control W S D เหมือนเดิม กดมองเมาส์เป็นแบบมองไปรอบๆ แล้วก็ Active กด E Enter หรือว่า Space วิ่งกด Shift กด Apple เออไม่ใช่ไม่ใช่กด Apple กดใช้อาวุธ
กด
<laughs> กดใช้อาวุธกดคลิกซ้ายโอเคเราไม่รีรอเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
กดแอปเปิล
ก็น่ารักนะ
สวัสดีฉันชื่อสปุกกี้
แอบ
กูขอเบาเสียงก่อน
And this is my home.
และนี่คือบ้านของฉัน
เนี่ย
Can you, humble player,
เนี่ยคือดูถึงกันนั้นเลยเฮียอะไรวะเฮีย
และนายคิดว่านาย
เฮีย
Adventure Time ป่ะ
Or is there even an Because I
ไม่ถึงเกมนั้นเลยไม่ใช่ไอ้การ์ตูนเรื่องอะไรวะเฮีย
เอ Adventure Time
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขอเบาเสียงเกมหน่อยเกมเสียงเกมดังมาก
เออไม่ใช่ทาง
โอเคเหลือไว้ประมาณนี้สปุกกี้มันมาบอกกับเราว่า นี่เป็นบ้านของฉัน นายคิดว่านายนั้นจะทำได้ไหมในการผ่านไป1,000ชั้น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านนี้ของฉันนั้นมันมีอะไรต่างๆมากมายแค่ไหน เพราะงั้นแล้วผ่านไปให้ได้แล้วกันก็แค่
ไม่รู้
ไปเรื่อยๆ ขวา
สบาย สบายสบาย
มีการบอกว่าไม่รู้ด้วยโดยที่ตัวเองลอยได้
ขวา
เยี่ยม อุ้ย
สบาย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 เนี่ยเกมน่ารักน่ารัก
ไม่มัน เออมันจะสบายแหละมันจะสบายช่วงแบบเออห้า ห้าหกเจ็ดนี่แหละเดี๋ยวตอนประมาณ50หรือ100นี่แหละ
สบาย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 
อย่าไปกลัวสิ่งที่เรามองเห็นเลยเราควรกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นมากกว่า
มึงคิดไงกูกันชวนคนดูคุยว่า
เนอะ
สบายสบาย สบายสบายอ่ะ
เว้ย
แล้วคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไร อะไร
กูเข้าใจแล้วเว้ยเวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วเสือกมีไอ้เหี้ยที่ออกมากูเข้าใจ
อะไร
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
แม่เย็ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูแทบตายมึงฆ่ากูได้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้มึงฆ่ากูได้เลยนะ
เหี้ยอะไรวะ
<laughs>
คืออะไร
ไอ้แม่โอ้
เอาใช่ใช่ใช่แล้ว
ย
ดูใจไอ้ที่พิมพ์อะไรวะ พิมพ์
หรือว่าเราไม่ควรวิ่งวะ
พิมพ์ ไม่มันเป็นแค่พิมพ์เป็นไง
ไม่มันได้มันแค่ติดกับดักโอ้
นี่แค่เขากระดูก
ฮ่า มึงไม่รู้จักซะแล้ว
อ่ะ อ่า เริ่มแล้ว
คือเกมอ่ะมันยังไม่รู้เว้ยว่าผู้เล่นอย่างเรามันมีภูมิคุ้มกัน
ไม่รู้ อ๋อตกลงพวกเรามีอุณหภูมิคุ้มกันเหรอ
ใช่มันคือภูมิคุ้มกันเรื่องผีไงแน่จริง
เออ
ไม่อ่าน
ไม่อ่านครับไป
ไม่อ่านครับ ไม่อ่านครับไม่ได้อ่านไม่ออกนะไอสัตว์กูขี้เกียจแปล
ไม่เน้นเนื้อเรื่องเน้นเล่นจริงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับไม่ใช่ข้อแก้ตัวด้วยครับ
ไปครับ
ถ้าจำไม่ผิดไออาวุธของเกมนี้มันคือขวานใช่ไหม
อืมมันมีอาวุธด้วยเหรอวะ
เอ้าก็มาบอกว่า use แอปเปิล
ยูทแอปเปิล
แอปเปิลก็เฮียแล้ว weapon เนี่ยสัตว์ use weapon ไงเอออาวุธ
อ๋อ weapon อ๋อ
แน่จริงกับดักมันก็มาดิไอ้เฮียก็ไม่กลัวหรอกเว้ยกับดักเฮียอะไรสัตว์
ยูท weapon เหรอ
เออ อ่านไงไอ้ที่บอกไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยแค่นี้ไอ้เหี้ย้
โอ
ไม่อะไรไอ้เหี้ยเอามือ
อืม no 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 ไม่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 
ขวาละแค่ปีขวาละแค่ปีย้าย
เจ้าของ
ขวาละแค่ปีเอ้ยไม่อ่านไม่อ่านขวาขวาขวา
ไกด์สู้ๆเพื่อน
เอ้ยถ้าเกิดอ่านใจความคร่าวๆมันบอกว่าฉันรู้สึกว่าบางอย่างกำลังตามฉันมา
ไกด์
ว่า
ถ้าโชคดีอ่ะภายใน50ชั้นอาจจะเจอห้องนั้นเลยนะ
ไม่เชื่อครับขี้มั่ว
ห้องนั้นอะ
เจอผิดตอนแรกที่ปิดคลิปเลยไง
เฮ้ย
<laughs> เออแล้วก็เจอวันนี้สปุกกี้
ไอ้เหี้ย สบายว่ะไอ้เหี้ย
เออน่าสบายสบายนะ บอกแล้วเกมมันไม่ใช่
สบายสบาย
คนเล่น
เกมน่ากลัว
คนดูไม่กลัวหรอกแต่คนเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
สบายสบาย
เฮ้ยสบายสบายเออสบาย
ไอ้เหี้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเป็นสักขีพยานให้กับผมนะครับว่าคลิปนี้ผมจะไม่เจอผีแล้วก็จะผ่าน
สบายสบาย
999 ชั้นไปได้อย่างง่ายดาย
โอ้ใช่แล้วครับพี่ไก่ผมกำลังแบบติดตามพี่มานานแล้วครับผมว่าพี่น่าจะผ่านได้
เออ คน ดูจะเป็นกำลังใจให้กับฟอสเปกเตอร์คนนี้ที่จะผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับท่านผู้ชมดูไว้ว่าผมเนี่ยจะไม่ตายสักรอบเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยเล่นเกมนี้มาแล้วแล้วก็เซียนเป็นอย่างมากโดยที่ผมเนี่ยเพิ่งเล่นไปครั้งแรกแล้วสรุปเล่นครั้งแรกหรือว่าเล่นมันแล้ว
สบาย
ไม่เข้าใจเหมือนกันเอ้ย
ใช่แล้วครับ
what the fuck is this shit
อืมห้อง
ตกแมว
save ห้อง save ห้อง save ห้อง save ใจเย็นห้อง
เอา
save
ไปไหนอะ
ก็ กดเอ้ยไม่ save ก่อนเหรอเว้ย
เสร็จแล้ว
ไม่ save แล้ว
เรียบแล้วเรียบแล้วใจเรียบแล้ว
โอเค กดที่ปุ่มกดที่ปุ่มตรงลิฟต์อ่ะ
แล้วประเด็นคือกูไม่เคยเล่น
อ่ะ เอาได้ไหนบอกเคยเล่น
แกเหี้ยแล้วกูแค่นั้นเฉยๆไอ้สัสกูแค่แบบ
ไอ้กีมันโอ้โห
ฟังเพลงเฉย
โนที
<laughs>
ยินดีต้อนรับสู่ชั้นที่51
กูแค่ฟังเพลงเฉยๆเว้ยไอ้เหี้ยกูไม่เคยเล่น
ไกด์ ภายใน50ชั้นกว่าๆมันจะเจออะไรบางอย่างนะเพื่อนโชคดี
ไม่ไอ้เหี้ยคือเกมอ่ะมันไม่มีเหี้ยอะไรหรอกเว้ยพวกมึงก็แค่กลัวกันไปเองไอ้
เออ เออ
อะไร
เออไกด์เออ
อะไร
เออ
เดี๋ยว
เออ
รอดูที่ไกด์ว่า
ไกด์ มันไม่มีอะไรไกด์ไม่ต้องกลัวเพื่อน
เออ
ไม่มีอะไรใจไม่ ที่มึงบอกว่าไม่มีอะไรไม่ไกมันไม่มีอะไร
เออ เออ
มันไม่มีอะไร
เออไกด์
เออ
เออเออเออ
เออ
เอาไง
เออ
เออ โอ้โห no
เออเออ
เออเออเออ
เออ เออ
เออเออ
เออ
เออพี่
อ๋อนี่แหละนี่แหละที่เจอผีตัวแรกใช่
มันไม่มีอะไรไกไม่มี
เออ ไอเออ
แต่มันไม่มีอะไร
ทำไงอ่ะ